นี่ก็สวยค่ะ ทองพันช่างสวย นี่ก็สวยค่ะ ทองพันช่างสวย ข้างนอก เอาไว้รวมกันไว้นี่ก่อน รากเขาก็ออกเยอะแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้เขาวันนี้แหละ เปลี่ยนกระถางวันนี้อันนี้คือเข็ม ผลมะพร้าว ใส่กระถาง เมื่อนี้ ไป ไปนัดมาจ้ะพี่น้อง กะอดบัดค่อยเลี้ยงเขาใหม่ ข้างนอก เอาไว้รวมกันไว้นี่ก่อน รากเขาก็ออกเยอะแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้เขาวันนี้แหละ เปลี่ยนกระถางวันนี้อันนี้คือเข็ม เมื่อนี้ ไป ไปนัดมาจ้ะพี่น้อง กะอดบัด อันนี้คือต้น ดอกมังกรคาบแก้ว ซื้อกับม้วนมวนเลยพี่น้อง นี่จะเป็นไม้พุ่มทรงเลื้อยเนาะ พัฒนาเห็นใน เสิร์ชดูใน Google ก็เขาจะสวยค่ะทุกคนนี่ดอกของเขา ถ้าเขาบานพร้อมกันออกมาหมดก็จะเป็นเป็นพวงเป็นพุ่มสวยค่ะทุกคน นี่ดอกเขา เนาะก็จะสวย ดอกดาวเรืองที่สวย พัฒนาก็จะเป็นคนมา ปลูกต้นไม้ ต้นดอกไม้ปลูก พอสี ดำ ก็จะเป็นสีชมพูพอออก พอจะมาถึงก็หักหมดเนาะเด้อทุกคน จะสวยเนาะ อันนี้คือเข็มทองค่ะทุกคน ก็จะเป็นสีทองสีเหลืองเนาะ อันนี้คือ มะพร้าวเนาะกาบมะพร้าวพี่น้องกาบมะพร้าว นี่ฝุ่น เมื่อนี้ ไป ไปนัดมาจ้ะพี่น้อง กะอดบัด นี่ก็สวยค่ะ ว่าสิฮอดบ้านกะทั้งหักทั้งงอดอกไม้ก็ได้ กันมากไหมเนาะกับคนมากดอกไม้ นี่คือดอกอะไรทุกคน วัฒนาลืมชื่อละ ต้นนี้ก็ได้มาจาก เข็มต้น เข็มเตี้ยเนาะเข็มพุ่ม สีเหลือง อันนี้ก็สีส้มสีส้ม นี่จะเป็นไม้พุ่มทรงเลื้อยเนาะ วัฒนาเห็นใน เสิร์ชดูใน Google ก็เขาจะสวย เข็มต้น เข็มเตี้ยเนาะเข็มพุ่ม สีเหลือง อันนี้ก็สีส้มสีส้มเชียงใหม่เหมือนกัน มีสองต้นได้มาจากเชียงใหม่เนาะบ้านพี่ ที่ไปเที่ยวเนาะ อันนี้เป็นไม้เครือนะ อันนี้ก็จะเป็นแต้มแต้มข้างนอก เอาไว้รวมกันไว้นี่ก่อน รากเขาก็ออกเยอะแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้เขาวันนี้แหละ เปลี่ยนกระถางวันนี้อันนี้คือเขียนมากสวยด้วยนะคะทุกคน นี่คือ มะพร้าวเนาะกาบมะพร้าวพี่น้องกาบมะพร้าว นี่ฝุ่น นี่ก็สวยค่ะ ทองพันช่างสวย ฝุ่นมะพร้าว ใส่กระถาง ว่าสิหอดบานกะทั้งหักทั้งงอดอกไม้ก็ได้ กันมากไหมเนาะกับคนมากดอกไม้ นี่คือดอกดาวเรือง ดอกใหญ่มาก ได้มาสองต้นใจอยากได้สามแต่ว่าก็เอาสองต้น นี่ก็สวยค่ะม่วงนะคะทุกคน ชะบาต้นนี้ได้มาจากเชียงใหม่ แบบบ้านในกาเอาออกไปใส่แดดเนาะ บ้านในกาไปปลูกก็จะ ทำดูแลเขาเนาะ จะน่าหมักแบบนี้ ดูแลให้เขาแบบสวยงามอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ดูแล ค่ะทุกคน สีส้มสีแสด นี่คือ มะพร้าวเนาะกาบมะพร้าวพี่น้องกาบมะพร้าว นี่ฝุ่นข้างนอก จะเอาไว้รวมกันไว้นี่ก่อน รากเขาก็ออกเยอะแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้เขาวันนี้แหละ เปลี่ยนกระถางวันนี้อันนี้คือเขียวค่ะทุกคน สีส้มสีแสด เชียงใหม่เหมือนกัน มีสองต้นได้มาจากเชียงใหม่เนาะบ้านพี่ ที่ไปเที่ยวเนาะ อันนี้เป็นไม้เครือนะคน ได้ ค่ะไป ได้ดอกไม้ ได้ดอกไม้มาอีกคือเก้า นี่คือ มะพร้าวเนาะกาบมะพร้าวพี่น้องกาบมะพร้าว นี่ฝุ่นก็จะ ทำดูแลเขาเนาะ จะน่ามักแบบนี้ ดูแลให้เขาแบบสวยงามอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ดูแล ค่ะทุกคน สีส้มสีแสด พอสี ดำ ก็จะเป็นสีชมพูพอออก พอจะมาถึงก็หักหมดเนาะ นี่ก็สวยค่ะ ทองพันช่างสวย มากสวยด้วยนะคะทุกคน พอสี ดำ ก็จะเป็นสีชมพูพอออก พอจะมาถึงก็หักหมดเนาะก็เนาะจ้ะพี่น้องเอา มาทีละหน่อยจะมีกับคุณแม่แบบบนอยู่ นี่ก็ชบา ชบาดอกสี นี่ก็สวยค่ะ ทองพันช่างสวย ค่ะทุกคนนี่ดอกเขา ถ้าเขาบานพร้อมกันออกมาหมดก็จะเป็นเป็นพวงเป็นพุ่มสวยค่ะทุกคน นี่ดอกเขา เนาะก็จะสวย นี่คือ มะพร้าวเนาะกาบมะพร้าวพี่น้องกาบมะพร้าว นี่ฝุ่นก็จะ ทำดูแลเขาเนาะ จะน่ามักแบบนี้ ดูแลให้เขาแบบสวยงามอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ดูแล นี่ก็สวยค่ะ อันนี้คือต้น ดอกมังกรคาบแก้ว ซื้อกับม้วนมวนเลย นี่ก็สวยค่ะ ทองพันช่างสวย ค่ะทุกคน สีส้มสีแสด นี่คือดอกอะไรทุกคน เราจะลืมซื้อละ ต้นนี้ก็ได้มาจาก เมื่อนี้ ไป ไปนัดมาจ้ะพี่น้อง กับอดบ นี่คือดอกอะไรทุกคนเราจะลืมซื้อละ ต้นนี้ก็ได้มาจาก เมื่อนี้ ไป ไปนัดมาจ้ะพี่น้อง กะอดบัดดอกดาวเรืองที่สวย นะก็จะเป็นคนมา ปลูกต้นไม้ ต้นดอกไม้ปลูก ข้างนอก เอาไว้รวมกันไว้นี่ก่อน รากเขาก็ออกเยอะแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้เขาวันนี้แหละ จะเปลี่ยนกระถางวันนี้อันนี้คือเข็ม ใส่มาสองต้นใจอยากได้สามแต่ว่าก็เอาสองต้น อันนี้ก็จะเป็นเต็มเต็มค่อยจะ ทำดูแลเขาเนาะ จะน่ามักแบบนี้ ดูแลให้เขาแบบสวยงามอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ดูแล เมื่อนี้ ไป ไปนัดมาจ้ะพี่น้อง กะอดบะทุกคนนี่ดอกของเขา ถ้าเขาบานพร้อมกันออกมาหมดก็จะเป็นเป็นพวงเป็นพุ่มสวยค่ะทุกคน นี่ดอกเขา เนาะก็จะสวย